อ่ะมาต่อจากเกมที่แล้วนะคือเล่นห้องรวมมันเล่นค่อนข้างยากเลยอะ ไม่เอาไม่เอาไม่ได้จะเล่นห้องนี้เข้าผิดเข้าผิด เล่นอันนี้ไปเลยนะคะเริ่ม50ไปเลย สุดยอด มาถึงก็ตีอะไรไม่เข้าเลย คิดว่าตรงนี้จะเข้าไหมสักตัว แม่งเอ้ยไม่เข้าเลยจริงๆเล่นยากมากเปิดมาก็ดูยากเลยอะ พอตีอะไรไม่เข้าเลยนะคะ
I is the king of the sea.
เธอว่าฉันจะรอดไหมอะ
I is the king of the sea.
โอเคกลับขึ้นมาเราเอามาเท่าไหร่6,350นะ ไม่รู้จะเล่นไปไกลได้แค่ไหนนะคะ จะไหวแค่ไหน พอถ้าแบบเราไม่ไหวเราก็ต้องพอนะ สุดยอดจริง แข็งสุดยอดไปเลย แข็งมาก โห เจอแบบนี้เล่นยังไงก่อน เล่นยังไงก่อน โห โอ้
Do anything wrong?
ยังได้มาช่วยชีวิต คือแบบ ไม่ไหวจริงๆช่วงนี้แข็งมากแข็งจัดๆโอ้โอเคได้ราชามาช่วยชีวิตนะคะ 6,350เท่ากับตอนนี้หายไป100ตัวเล็กยังตีไม่เข้า สุดยอดจริงเล่นยังไง
I is the king of the sea.
เออ
It won't be like I is the king of the sea.
ต้องดันแล้วแหละจังหวะเนี้ยไม่ไหวว่ะ โห เล่นแบบ เห็นเกมก็เหนื่อยอะ
Did I do anything wrong?
ทรงเกมไม่ดีแบบไม่ดีแบบมากๆอะ
No, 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 it won't be like this.
I is the king of the sea.
เอาแค่มันได้1,000อะจะได้ไหมก่อน
Don't covet.
เออได้ว่ะได้แล้วตอนเนี้ย
How did you find me?
เนี่ยแล้วมันก็ตีไม่เข้า 8,800
How did you find me?
ถ้า 9,000 เราก็จะได้อยู่ประมาณไม่ถึง 3,000 นะ
How did you find me?
เพราะเราเอามาเท่าไหร่
How did you find me?
6,350 เนี่ยตอนนี้เราได้ 3,000 ละ
How did you find me? How did you find me?
เก็บตัวเล็กๆก็ได้วะ พอแล้วดีกว่าเดี๋ยวมันจะเกินเบอร์กันไปมากนะเราแบบขนาดเราเอามาเยอะเรายังไม่กล้าเล่นหนักเลยเพราะว่าเห็นป่ะก่อนหน้านี้มันไม่เข้าเลยนะคะก็ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ยมันขึ้นมาเอาซะหน่อยได้อยู่ดีอ่ะพอค่ะสวัสดีค่ะ